เยอรมัน Volk ก็คือประชาชน
อืม
Wagen ก็คือรถ แปลว่า รถของประชาชนว่าให้เด็ดใบไม้ไปใบหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็ ไปหาหมอดูเนี่ย แล้วเขาก็จะอ่าน ตามนี้ได้ เอาจริง
อ๋อเหรอ
ๆนะ
เหรอ
ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ
หนูก็คิดว่าอีกา
วันนี้พามาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ
ตอนเช้า
ตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้า ที่เยอรมันอากาศยังหนาวอยู่เรายังต้องใส่แจ็คเก็ตนะคะ
อากาศเย็น
น้องมิ้นก็ต้องใส่แจ็คเก็ตเหมือนกันค่ะไป
ใช่ค่ะ ปอด
ไปด้วยกัน วิ่ง
อากาศปอดปอดปอด
ตายแล้วไม่ได้ทำแล้ว YouTube
โอ้ยดี
พังไหมอะ
ราคาแพง <laughs> ดี
โอ้ ย บอยเพลงเลย
แต่ดี ด้วย
โอ้ย ตายแล้วชีวิตจิตใจของฉัน อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนั่นเนี่ย โอเค ไปต่อ
ชัดมากเลยเนาะ
ใช่ เนี่ยพี่ไปในเมืองกับกระบวนนี้แหละ ใช่ มีทุกอย่างเลยในบรรยากาศนี้
มาก สีขาว
ว่ามันใหญ่อย่างนี้ฟันสิงโตอ่ะ
ว้ายใหญ่จริงๆเลยว่ะ ไม่เคยเห็นเนาะ
Löwenzahn ฟันสิงโต
ว้า
ป๊าดคือใหญ่ใหญ่ยาวเท่าแขนเลย
ใหญ่แท้
มองไม่เห็นนะ
เออใช่ใช่ใช่
เขาเนี่ยเขามีน้องหมานำทางเขา เนี่ย
ใช่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ก็
ปิดค่ะ
วันอาทิตย์ร้านปิด
ใช
คน่ก็จะออกกำลังกายกันบ้างก็เดินบ้างก็ปั่นจักรยานบ้างก็วิ่ง
อืม เยอรมันเขาไม่เปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตวันอาทิตย์
แล้วเวลาเราเดินบนถนนที่ไม่มีไฟแดงไฟเขียวสำหรับคนเดินนะ
ใช่
ถ้าเราเห็นว่าเส้นสีแดงๆตรงเนี้ย เราข้ามไปได้เลย แล้วรถเขาก็จะรอเรา รอไหมเนี่ย อ่า อันนี้ไม่ใช่รถ อ่า อันนี้ไม่ใช่รถ <laughs> เนี่ยเส้นแดงๆนี้นะ เราข้ามไปได้เลย
เราก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยวเราก็ต้องหยุดก่อน <laughs> ใช่
แต่เขาต้องหยุดรอเราใช่ไหม
แต่เขาไม่หยุดเราก็ต้องหยุดเอง
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ทางที่มันมีรูปจักรยานนี่นะ
อืม
เขาให้จักรยานอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ว่าเราไปเดินในนั้น
ใช่
ถ้าสมมุติว่าเราไปเดินบนทางนั้นแล้วคนที่ปั่นจักรยานด่าเราเนี่ย
อืม โอ้ด่าแน่
เราอย่าเราอย่าไปด่ากลับ เพราะว่ามันเป็นทางจักรยาน มันไม่ใช่ทางคนเดินนะคะ
เจอมาแล้ว <laughs> แต่รู้ รู้ว่ามันไม่ใช่ทางเดิน
นี่ เจ้า เจ้า
ใช่
บางคนเข้าใจผิดเนาะคิดว่าทางจักรยานกับทางคนเดินเนี่ย
อืม
เป็นทางเดียวกันไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่นี่เห็นไหม รถจักรยานปั่นมาตรงเนี้ยไม่ต้องรอปั่นไปได้เลยรถที่ออกเข้าออกนี่
พัก อืม
เขาก็จะรออุ้ย หอมมากร้านไอ้นี่
หอมด้วย
ร้านขนมปังหอมมาก ร้านขนมปังนี้เข้าได้
ใช่
ครั้งละสองคนวันอาทิตย์ก็จะเปิดแค่ เช้าถึงสิบเอ็ดโมง
อืม
พิเศษเนาะ
เนาะ
อุ้ยหอมมากหอมน้ำลายไหลเลยอะโอ้ยนี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ยมาเดินเนี่ย
เออหนูก็ไม่ได้กินหรอก
ไปเราไปเดินทางเดินดีกว่าอันนี้ทางจักรยาน
เงียบนิดนึงเนาะ
ใช่
รถก็เหมือนกันไม่ค่อยไม่ค่อยวิ่งวันอาทิตย์นะ
โอเค
เราจะอยู่บ้านกัน
นี่เห็นไหมพ่อบ้านเนี่ยพ่อบ้านเขาหยุดงานใช่ไหม
ใช่เขาก็มา
วันอาทิตย์เนี่ยเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะมาซื้อขนมปัง
ฟัง
ไปให้ลูกให้เมียเออโอ้คิดถึงบ้านไหมโอ
เออถ่ายบ้านให้หน่อยสิแล้วก็เป็นลงให้โอหน่อย
<laughs> โอคิดถึงบ้านไหม นี่นะ
ใช่
เขามาจัดสวนให้กับเมืองของเราเนาะ
เนาะ
แล้วเขาก็ปักป้ายเอาไว้ให้คนรู้ว่าบริษัทไหนจัดทีนี้ถ้าสวนตรงเนี้ยมันสวยเขาก็ติดต่อไปเอง
ใช่
ซึ่งตรงนี้รัฐเขาก็ประหยัดเงิน
เนาะ
โอ้ไม่ต้องออกเงินเองเพราะว่าบริษัทเขาอยากจะมา โชว์ผลงานของเขาเนาะ ยิ่งทำสวยเท่าไหร่คนก็ยิ่งสนใจแล้วก็ติดต่อไปมากเท่านั้น โอเคปะเดินกันต่อ
ข้าวบี
ฟา ฟาเวภาษาไทยเรียกว่า
บี
โฟกค่ะเขาเรียกว่ารถโฟก
เออใช่ใช่
โฟกวาเกนนะคะโฟกภาษาเยอรมัน
อืม
Volk ก็คือประชาชน
อืม
Wagen ก็คือรถ แปลว่า รถของประชาชนอินกับความเป็นเยอรมันมาก นี่ โฟกวาเกนนะคะ
ยี่ห้อนี้นะ
โฟก
ค่านะ
ดูราคา
ดูราคานะ
นี่อันนี้เป็น
เงินยูโรนะคะ
โปโลนะเออ ราคานี่ไปบวกลบคูณหารเอา สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสี่ บาทเอ้ยไม่ใช่ยูโร <laughs> แล้วฝั่งโน้นก็เป็นปั๊มน้ำมันนะคะ
อันนี้ก็เขียวแล้วนะคะเราก็ต้องรีบเดิน
ถนนสายหลัก เขียว <laughs> เราก็ต้องรีบเดินก่อนที่รถจะมาจุ๊บตูด <laughs> ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารตุรกีโอ้
ร้านอาหาร
ไม่ใช่ตุรกีพูดผิด
อุ้ยเขาเปิดแล้วนี่
ร้านอาหารกรีก
คริส อย่า
ต้องจองแล้วก็ต้องต้องเทสโควิด
คริสใช่ใช่ต้องเทสก่อน ถึงได้เข้ามากินได้
เดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังนะเนี่ยเขาประท้วงไม่ให้ตัดป่าป่าใหญ่เพื่อที่จะสร้างทางรถไฟเพิ่มนะคะ ร้านอาหารเราเปิดแล้วนะคะ
ใช่
แต่ว่าต้องทำโควิดเทสใช่ไหม
ต้องตรวจ ใช่ ต้องตรวจก่อนพี่
อ่านี่ไง Wir begleiten Sie zu Ihrem Platz bitte ab อ่ะเขาบอกว่าให้ให้ใส่แมสนะแต่เขาไม่ได้บอก
เนี่ย แล้วก็ไปนั่ง
แต่ว่าไม่ให้เดินเข้าไปเอง เขาให้รอแล้วเขาจะมีคนออกมารับเราไปนั่ง
ใช่ อืม
นี่ ร้านเอ่อขายเนื้อสัตว์ต่างๆ ร้านขนมปัง
อืม
ร้านซักรีด ร้านดอกไม้ ร้านไอศครีม ร้านอาหารก็จะมีร้านอาหารเวียดนาม จีน กรีก อิตาเลียน ดูหมอไหม
บออะไร
หมอดูอ่ะ
เออเคย
เคยไหม พี่เคยดูหมอใบไม้เนี่ย ใบไม้เนี่ย ใบอะไรก็ได้นะ เวลาไปดูหมอใบไม้สมัยนั้นท้องน้องเจมส์นะ เขาบอกว่าให้เด็ดใบไม้ไปใบหนึ่ง
อืม อืม
นะ แล้วก็ไปหาหมอดูเนี่ย แล้วเขาก็จะอ่านตามนี้ได้ เอาจริงๆนะ
ไม่เหรอ เหรอ
เอ่อแม่พี่น่ะเขาไม่ใช่หมอดูนะ แต่เขาดูได้นะ
อืม
เขาให้เด็ดใบไม้ คือแล้วแม่ก็ไม่ได้ดูเอ่อทุกครั้งที่ใครอยากจะดูด้วยนะ
อ๋อ เออเออเออแล้วแต่แก
ใช่ ทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนรุ่นพี่ของพี่อ่ะเขาไปเมืองไทยเนาะ
เออ เออ
แล้วเขาเอ่อปวดเข่ามากเลยนะ แล้วหมอบอกว่าเอ่อหมอบอกว่าเขาอ่ะต้องผ่าตัด
อืมอืม
แต่เขาอ่ะไม่ต้องการผ่าตัด เพราะว่าผ่าตัดเข่าในช่วงห้าอายุห้าสิบเนี่ยเขาบอกว่ามันกลัวมันเออกลัวมันหนักกลัวมันหายช้า
มันหนัก อืม ใช่
ทีนี้ตอนนั้นเรากลับไปเมืองไทยพร้อมกัน แล้วก็ไปพักอยู่ที่โรงแรมเดียวกัน จริงๆแล้วเราก็รู้จักกันสนิทระดับหนึ่งเนาะ
เออเออ
เอ่อแล้วก็แม่พี่ก็ไปอยู่ที่โรงแรมนั้นด้วย
อืม
แล้วพี่ก็บอกว่างั้นลองถามแม่ดูสิแบบไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็คือแม่พอจะดูได้
อืม อืม
ทีนี้ที่โรงแรมแล้วแม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวดูให้
อืม
แม่ก็บอกพี่อ่าคนนั้นว่าให้ไปเด็ดใบไม้มา
เออ
เอาแกก็บอกทำไมต้องไปเด็ดใบไม้ให้ดูเขา
เออเออ
ไม่ใช่ให้ดูใบไม้ เราก็บอกว่าไปเด็ดมาเหอะเขาสั่งให้ไปเด็ดใบไม้มาก็ไปเด็ดมาถ้าอยากจะรู้ก็ไปเด็ดมา แล้วแม่แม่ยังแม่ไม่รับทันทีนะ
อืม
ใบไม้นั้น แล้วแม่ก็มองใบไม้ที่แกถือมา แล้วแม่บอกว่า แค่ให้ไปเด็ดใบไม้ก็ยังเอาเยื่อเอาใยมา แปลว่าอะไรเอาเยื่อเอาใยมา เดินไปทางนี้ไหมหรือว่าทางไหน
เออเออแล้วแต่แล้วแต่เออเออ
ทุ่งหมาขี้ไหมแล้วก็กลับทางโน้นเนาะเออ
เนาะ ไปเลย
โอเค ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เยื่อใยแค่ไปเด็ดใบไม้ก็ยังเอาเยื่อเอาใยมาแล้วแบบนี้มันจะหายยังไง ไม่เข้าใจ แม่ก็บอกว่าไปเด็ดมาใหม่ เราก็เก็ตว่าอ๋อใบไม้ที่แกไปเด็ดมาเนี่ย มันมีหยักใยมีเยื่อมีหยักใยซึ่งซึ่งมันดูไม่สะอาด
อ๋อ
ซึ่งมันดูแบบไม่ไม่ไม่
ไม่โล่งไม่อะไรแบบนี้นะ
ไม่ gesund อ่ะภาษาเยอรมันเรียกว่า gesund ภาษาไทยก็คือดูสุขภาพไม่ดีอ่ะ
เออเออเออ อืม
ใบไม้ไปเด็ดมาก็ยังดูสุขภาพไม่ดี ยังมีหยักใยยังมีหนอนมีอะไรประมาณนี้
อืมอืม
แกก็ให้ไปเด็ดมาใหม่นะแกก็นั่นแหละ แล้วถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะ
เออ
<laughs> ถ้าใครอยากรู้ว่าแม่ดูหมอเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงก็อ่าค่อยมาเล่าต่อนะแม่ลุง
เราต่อใช่ใช่ ใช่ อืม ค่อยเล่าต่อ
ที่ตั้งกว้างยังมากดกิ่งไล่เราอีกลุงนี่เดี๋ยวเหอะ <laughs> โอ้นั่นแกเก็บขวดหรือเปล่านะแกแกปั่นจักรยานเก็บขวดหรือเปล่า
เนาะ เออ แกจะปวด
อืมโอเค ถ้าใครอยากรู้เรื่องอ่าใบไม้ว่าแม่ดูยังไง
จะมาเล่า
แล้วพี่เขาจะได้ผ่าตัด
อันนี้หรือเปล่าว่าเขาบอกว่า
เข่าหรือไม่ สะเดาเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้
มัน
ว่าเขาจะได้ผ่าตัดเข่าหรือไม่เข่าเขาจะหายยังไงเดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ให้ลงไว้ใต้คอมเมนต์เนาะอันนี้เป็นเรื่องที่
เหมือน เออ ถ้าใครอยากฟัง
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
อืมใครอยากฟัง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าใครอยากรู้อยากฟังก็ลงชื่อเอาไว้นะคะไปค่ะเราไปออกกำลังกายกันต่อ
เปิดหัวใจให้ก็ได้
วันนี้อยู่ที่ ห้าถึงหก กิโลเมตรเป้าหมายของเรานะจากนั้นก็กลับบ้านไปทานมื้อเช้ากันค่ะ
อืม ดอกนี้หอมเนาะ
อืม
หอมไหมเดี๋ยวเด็ดก่อนนะ
Duft sehr gut.
โอ้หอมมาก อืม หอม
ฮะ หอมไหม
โอ้หอมหอม
ทางโน้นเป็นทางจักรยาน ถ้าเราไปเดินปนกันคนปั่นจักรยานด่าเรา
อืม ไปไหนกันไปไหนกันเนี่ย อยากเล่นเหรอไม่ต้องมาเล่นหรอก
ที่
ไปเลยไป ไปวิ่ง
มา
<laughs> จูดินางคาบของเล่นน่ะร้อยคนมาเล่นด้วย
อืม
ไป
นางดีใจ
ไป
นางดี
<laughs> รอ มาสิมนุษย์มาเล่นกับฉันหน่อยมนุษย์ อุ้ยดูสินกนก
เห็นไหมนก เห็นไหม